ช่วง Better to know.
คุณผู้ชมค่ะช่วง Better to Know ประจำวันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะแนนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆค่ะซึ่งจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นจากแพทย์บุคลากรทางการแพทย์หรือว่าหน่วยงานต่างๆของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะหรืออย่างบางสัปดาห์ก็จะมีการร่วมมือกันกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนด้วยทุกโครงการที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อยากจะส่งเสริมให้คนไทยนั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะวันนี้เราจะไปที่เรื่องราวของกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มเยาวชนค่ะการจะให้พวกเขาเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนั้นเราจะต้องปลูกฝังตั้งแต่ยังเล็กๆตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนแบบนี้นะคะกิจกรรมหรือว่าโครงการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกันวันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับเด็กๆด้วยแต่จะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามชมพร้อมกันในช่วงนี้ Better to Know ค่ะ
ช่วง Better to know.
เช้าก็ มีสอนเด็กเรื่องผักนิดหน่อยปลูกป่าหน้าบ้าน คือ พืชผักสวนครัวที่เขาอยากปลูกอะไรที่กินได้ทุกวัน เราก็หาวัสดุที่มันเหลือใช้จากพ่อแม่ทิ้งเอามาปลูก ก็คือแนะนำเขา ก็จะมีเด็กถามบ้างบางคนไม่รู้จักต้นไม้บางคนก็เก่ง ก็ มีแนะนำให้ปลูกผักสวนครัวไว้กินแล้วหรือว่าจะไว้ขาย ก็มีเด็กบางคนที่หัวก้าวหน้าก็คือคิดขาย มันได้ประโยชน์เยอะเลยถ้าเด็กบางคนที่สนใจอ่ะเขาอยากได้รายได้เขาก็จะมีรายได้และอย่างคือดึงเด็กจาก ที่ไปเล่นไม่มีเวลาที่จะมา ดูหนังสือก็ได้เขาได้มาค้นตรงนี้บางคนเล่นโทรศัพท์เป็นก็สามารถมาค้นเพราะว่าเขาสนใจว่าต้นไม้ตัวนี้ใช้ทำอะไร มีบางคนก็ เล่นโซเชียลเนาะก็เขาก็กดดูว่าประโยชน์ผักที่ป้าบอกไปตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างเมื่อเช้าป้าเอา ไอ้คะน้าใบหยิกมาต้นหนึ่งทดลองให้เขากินแป๊บเดียวหมดต้นเลย มึงก็อร่อยกูก็อร่อยก็คือเด็ดแจกกันเหลือแต่ต้น เขาบอกว่าอร่อยบอกนี่คือผักที่ไม่ได้ใช้สารพิษ ก็แนะนำเขาตรงนั้นเขาก็ กินได้เขาบอกอร่อยอร่อย เขาก็สนใจที่จะไปปลูก ก็ถามมาปลูกด้วยเมล็ดหรือว่ากิ่งตัวนี้มันต้องใช้เมล็ดเพราะเป็นผักสลัด ถ้าโหระพากะเพราเราใช้กิ่งปลูกได้ เขาก็สนใจบางคนก็เก่งรู้สึกว่าดีบางคนถาม มีครูถามว่าอีก90วันใครจะมาหัดเกี่ยวข้าวบ้างเขายกมือกันหมดเลยนะ เขาอยากทำ เขาบอกว่าพวกมีพี่ๆมาจากรามาจะมาหัดเกี่ยวข้าวเขาก็จะมาด้วย คือ เปลี่ยนแนวความคิดเขาตั้งแต่เด็กตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะสนใจคือสนุกไปด้วย ได้ปลูกได้เจอได้อะไรแปลกๆเขาสนุกด้วย แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย รู้สึกว่ามันจะดีกว่าที่ เมื่อก่อนนี่คือเขาจะไม่สนใจ เด็กจะไม่สนใจตรงนี้ว่า เพราะเขาไม่กินผักแต่เดี๋ยวนี้พ่อแม่จะสอนให้เด็กกินผักเยอะ รู้ถึงผลของมันว่าไม่กินผักแล้วเป็นยังไงเขาก็จะรู้ตรงนี้รู้สึกว่าเด็กจะสนใจขึ้นเยอะ เยอะกว่าเมื่อก่อนเยอะ ก็อยากจะให้คือถ้ามันเป็นสื่อได้ก็อยากจะบอกไปต่อไปกันว่าให้ครูหรืออบต.พาเด็กมาทุกๆเดือนเดือนละครั้งก็ยังดีแล้วมาตรงจุดเนี้ยอย่างที่ฟาร์มสร้างสุขเนี่ยคือดีอย่างหนึ่ง อุปกรณ์ครบต้นไม้ครบเด็กก็จะเรียนรู้ได้ง่ายและสนุก ตรงที่เขามีจุดสนใจว่าคือต้นไม้บางอย่างที่บ้านเขามีแต่เขาไม่รู้ประโยชน์ อย่างบางบ้านมีเด็กมาเช้ามียางนาถามว่ามีประโยชน์อะไรเขาไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรพอมาครูที่นี่บอกมั่งอะไรมั่งว่ามีประโยชน์ทำไอ้นี่ได้นะทำสบู่ได้ทำนั่นได้ เขาก็สนใจเขาก็จดไปแล้วถามเขาเขาก็บอกว่า ตอบได้ถูกอ่ะ คือก็สนใจที่จะตอบแล้วเขาค้นหาปัญหาที่จะตอบ ถามปัญหาไปเขาตอบได้หมด ถึงบอกว่าอยากจะให้เป็นเด็กตั้งแต่ป.3 ป.4 ยันป.5 เนี่ยช่วงนี้จะดีมากเลยถ้าหากว่าเอามาเรียนรู้ตรงนี้ จะเป็นการปลูกฝังให้เด็ก รักต้นไม้ ชอบและอย่าง ทุนรายจ่ายทางบ้านได้เยอะเพราะเด็กบางคนชอบปลูกโหระพากะเพราเขารู้ตรงนี้ต้องกินทุกวัน สอนเขาว่าต้องกินทุกวันเขาก็โอเค เดี๋ยวไปบอกแม่ปลูก ปลูกเองก็ได้หนูไม่ต้องเอาแม่ปลูก บอกของที่แม่ทิ้งหนูก็เอามาปลูกเขาก็สนใจถึงบอกว่าถ้าครูพาตรงนี้มาได้ พาเด็กมาดูได้เดือนละครั้งละครั้ง จะดีมากเลย ต่อไปบ้านก็จะไม่ต้องซื้อต้นไม้กินผัก ไม่ต้องซื้อ
ที่นี่นะครับมีประโยชน์เรื่อง เป็นพวกผักพืชผักสวนครัวนะครับ คือทางโรงเรียนได้มาดูหลายปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นๆเลยทางคุณหมอได้เชิญมานะครับ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัว ให้เด็กเนี่ย <coughs> ไปฝึกปลูกที่บ้านนะครับแล้วก็ได้ความรู้ไปปลูกที่โรงเรียนด้วย นะครับ แล้วทางรามาเนี่ยก็ได้มี พวกวิทยากร ครับ ให้ความรู้นะครับมีโครงการอยู่โครงการหนึ่งมีอยู่ปีหนึ่งที่ให้เด็กนักเรียนมาหัดทำสบู่ที่นี่ ทางโรงเรียนก็ได้นำไปสอนเด็ก แล้วก็ เอาไปประกอบอาชีพ คือไปสอนเด็กแล้วก็ สามารถทำสบู่เนี่ยขายภายในโรงเรียนขายในสหกรณ์ได้ แล้วก็พวกพืชผักก็ เอาไปจำหน่ายในโรงอาหารที่โรงเรียนครับก็ หนึ่งเลยเรื่องสถานที่ครับที่นี่ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะ แล้วก็มี พวกพืชพันธุ์ที่หลากหลายนะครับ นักเรียนก็จะได้รู้ว่า พืชพันธุ์มีอะไรมั่งส่วนที่โรงเรียนจะปลูกไม่กี่อย่างครับมาที่นี่จะรู้เยอะ บางบ้านเขาอาจจะไม่มีพื้นที่ปลูกแต่ที่เนี่ย อาจจะมีพื้นที่เล็กๆหรือปลูกในภาชนะเช่นอาจจะเป็นพวกกระถาง พวกในยางรถยนต์อะไรประมาณนี้ครับก็สามารถนำความรู้ตรงนี้ไปปลูกได้ไปใช้ได้ที่เห็นเลยนะครับคือ เอาภาชนะที่เหลือใช้เช่นขวด น้ำพลาสติกที่นี่ก็เคยสอนไปนะครับ เอาไปตัดเจาะรูแล้วก็ใส่ดิน อาจจะเป็นพวก ต้นไม้พวกไอ้ ต้นหอม ต้นพวกผักชีอะไรประมาณนี้ก็เอาไปต่อยอดที่โรงเรียนกับที่บ้านเนี่ยครับเชิญชวนโรงเรียนอื่นที่สนใจคือที่นี่เป็น หลากหลายครับมีทั้ง สวนพืชผักสวนครัวแล้วก็พวกป่าไม้ไม่ว่าจะเป็นพวก ไม้ยืนต้นไม้เลื้อยไม้อะไรคือมีหลากหลายครับ มาเรียนรู้ได้เยอะเยอะครับ
ช่วง Better to know.
ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่ส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยมีใจรักในการทำเกษตรนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเป็นความรู้นอกห้องเรียนที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ เราก็ได้เห็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เยาวชนนั้น มีใจรักที่จะทำเกษตร แล้วก็อาจจะเอาไปเลี้ยงชีพตัวเองได้ในอนาคตด้วยนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ พักสักครู่คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวจะชวนทุกคนออกกำลังกายกัน ดูซิว่าบางคนที่มีอาการปวดหัวเข่าหรือว่าเจ็บเข่าอยู่เนี่ยจะสามารถออกกำลังกายได้ไหมด้วยท่าอะไรบ้าง เดี๋ยวกลับมาพบกับผู้เชี่ยวชาญช่วงหน้าค่ะ